ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTW ขอนแก่นครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูสินค้า MAKITA นะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ อยู่ที่ศูนย์บริการขอนแก่นนะครับก็ เป็นศูนย์บริการหลังการขายนะครับของ MAKITA นะครับหรือว่าเป็นโชว์รูมของ MAKITA นะครับว่า ลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรก็เข้ามาที่นี่ได้นะครับผมมีอะไรเปลี่ยนให้นะครับซ่อมให้ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า มีสินค้าประเภทไหนบ้างครับที่ขอนแก่นนะครับ หรือว่าเป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการ จะใช้งานนะครับ เอาเริ่มต้นตั้งแต่ แรกเลยนะครับ สินค้าประเภท MAKITA นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูตั้งแต่ เครื่องเจียร์เลยนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเจียร์4นิ้วนะครับ เครื่องเจียร์4นิ้วมีตั้งแต่วัตต์ต่ำถึงวัตต์สูงนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่4นิ้วนะครับถึง9นิ้วนะครับสำหรับเครื่องเจียร์นะครับ อันนี้เป็นฟันของเครื่องเจียร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าหาอยู่ก็มาได้ที่ศูนย์บริการขอนแก่นนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สว่านนะครับผมสว่านมีตั้งแต่2หุ่นขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ มีสว่านนะครับมีเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเครื่องตัด4นิ้วนะครับแล้วก็เลื่อยองศานะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสว่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจียแกนนะครับตัวนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่26 มิลนะครับ มีทั้งถอดหัวได้แล้วก็ถอดหัวไม่ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น มัลติทูลนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนนะครับของ MAKITA มีทั้งปรับรอบได้ปรับรอบไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เครื่องมือทั่วไปนะครับมีทั้งงานไม้นะครับงานตัดงานขัดนะครับงานเจาะนะครับผม เดี๋ยวมาดูงานสวนกันครับ นี่ครับงานสวนก็จะเป็น ตัดแต่งกิ่งนะครับผม มีตั้งแต่ สั้นแล้วก็ยาวนะครับผม มีทั้งแบบแบตเตอรี่นะครับแบบใช้ไฟแล้วก็แบบเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจหรือว่า อยากสอบถามนะครับอยากสอบถามเกี่ยวกับสินค้านะครับหรือว่าราคาหรือว่าอะไรตัวไหนนะครับก็ โทรเข้ามาได้นะครับ 043-306-770 นะครับหรือว่า ต้องการประเภทใบตัดนะครับ accessory ต่างๆนะครับผม ส่วนด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นงาน แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะ มีเริ่มต้นตั้งแต่10 โวลต์นะครับ 10.8 โวลต์ถึง 18 โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาใหม่นะครับเป็น 40 โวลต์นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง ที่แถมมานะครับเป็น accessory แถมมานะครับ นี่นะครับก็สินค้าอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็ เข้ามาเลือกชมได้ครับว่า สนใจตัวไหนบ้างนะครับผม สำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเครื่อง ตัดหญ้านะครับแบบรถเข็นนะครับผม นี่ด้านนี้เราก็มี พวก เขาเรียกอุปกรณ์ทำลายนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทำลายพวกแจ็คนะครับ พวกสกัดนะครับผม สกัดก็มีตั้งแต่ตัวเล็กไปถึงตัวใหญ่นะครับผม นี่ครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับผม คลิปนี้เอาเฉพาะ MAKITA ก็พอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอา พวกแบรนด์ของ ต่างๆให้ดูนะครับว่าที่ขอนแก่นมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับผม คลิปนี้ผมเอาแค่ MAKITA นะครับ จากนั้นเราไปดูเครื่องเสร็จนะครับเราไปดูพวก ใบตัดนะครับ ด้านในก็จะเป็นใบตัดนะครับ ใบตัดก็เริ่มต้นตั้งแต่7นิ้วนะครับ4นิ้ว6นิ้ว7นิ้วนะครับถึง18นิ้วนะครับผม ทั้งตัดเหล็กตัดไม้ตัดอลูมิเนียมนะครับตัดคอนกรีตนะครับ นี่จะเป็นฝั่งของใบตัดนะครับผม ท่านใดที่กำลังหาใบตัดหรือว่าหาไม่ได้นะครับในเขตขอนแก่นนะครับก็ มาได้ที่ศูนย์บริการเกรียงไทยขอนแก่นนะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกนะครับผมดอกสว่านนะครับผม มีทั้งดอกเจาะดอกขันดอกทำลายนะครับหรือว่าดอกสกัดนั่นเองนะครับผม อันนี้จะเป็นฝั่งด้าน accessory นะครับ แล้วก็ เครื่องนะครับ แม็ก ยิงตะปูนะครับผม อยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม ท่านใดกำลังหาเครื่องมือช่างไว้ใช้งานนะครับ ก็มาได้ที่นะครับศูนย์บริการเกรียงไทยขอนแก่น 043-306-770 นะครับดอกสกัดที่ท้องตลาดไม่ค่อยมีนะครับผมที่นี่มีนะครับที่ศูนย์บริการขอนแก่นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สินค้านะครับผม
ไหนอะ
หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นสว่านยอดฮิตนะครับ
อ่า ขันอันนั้นออกมา
T333 นะครับ
ขันมัน ขันนั้นออกมามันจะอยู่กับเขาเอื่นว่า
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
โซ่ เข้ากันว่า สำคัญที่กัน
สินค้าที่
เรื่องกันไป
MAKITA อยู่ที่ศูนย์บริการขอนแก่นนะครับ
ว่ากันว่า
ของเราเป็นศูนย์บริการหลังการขายนะครับ
ขันตัว
รับซ่อมเครื่องมือช่างภายใต้แบรนด์นะครับของ MAKITA หรือว่าต้องการอะไรนะครับ โทรเข้ามาได้ 043306770 หรือว่า ID Line KTW Line 6000 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดสนใจหรือว่าอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม หรือว่าอยากให้รีวิวสินค้าประเภทตัวไหนนะครับ ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ